สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องเพื่อนสี่ขาที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนะคะ เอกลักษณ์เขาก็คือหูยาวๆ กับเสียงเห่าหอนที่ไม่เหมือนใคร ใช่แล้วค่ะ บีเกิลนั่นเอง
ครับผม เจ้าบีเกิลนี่แหละครับ
วันนี้เราอ้างอิงเนื้อหาจากบทความ Beagle สุนัขนักดมกลิ่นผู้ร่าเริงนะคะ จะมาแกะรอยกันว่าเอ่ออะไรทำให้พวกมันพิเศษจัง
ครับ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเลย
โดยเฉพาะเรื่องความสามารถในการดมกลิ่นที่แบบสุดยอดมาก ซึ่งอันนี้เหมือนเป็นหัวใจของเขาเลยเนาะ
ใช่เลยครับ จุดเด่นที่สุดของเขาเลย
มาดูกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่าค่ะ อยู่ที่อังกฤษใช่ไหมคะ
ครับผม ต้นกำเนิดในอังกฤษ
แต่ชื่อ Beagle นี่สิคะ น่าสนใจมันมีที่มายังไงนะ
คือมันมีการสันนิษฐานนะครับ อาจจะมาจากภาษาฝรั่งเศสโบราณคำว่าเบโช
เบเกิล
ครับ ประมาณนั้น แปลว่า ปากกว้าง หรือเสียงดัง อะไรทำนองนั้น
อ๋อ เข้ากับเสียงเห่าเขาเลยนะคะ
หรืออีกทางหนึ่งก็อาจจะมาจากภาษาเคลติกโบราณที่แปลว่า เล็กครับ
เล็ก ก็จริงนะ เขาตัวไม่ใหญ่มาก
ทั้งสองความหมายนี่ก็เอ่อสะท้อนตัวตนของบีเกิลได้ดีเลยนะครับ
แล้วเรื่องประวัติการล่าสัตว์ล่ะคะ อันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหม
สำคัญมากครับ คือมีร่องรอยสุนัขที่ลักษณะคล้ายๆบีเกิลเนี่ยย้อนไปได้ถึงยุคโรมันเลยนะ
โห นานมาก
แต่ว่าชื่อบีเกิลจริงๆ เนี่ยเพิ่งมีบันทึกแบบชัดเจนในศตวรรษที่ สิบห้า ครับ
อือหือ
จุดประสงค์หลักๆ เลยคือพัฒนามาเพื่อล่ากระต่ายโดยเฉพาะเลย
เพราะว่า
เพราะว่าต้องการสุนัขที่แบบตามกลิ่นเก่งๆ แล้วก็ไม่ย่อท้ออึดว่างั้นเถอะ
ค่ะค่ะ
การล่าสัตว์นี่แหละครับ คือเป็นตัวหล่อหลอมทั้งสัญชาตญาณทั้งลักษณะทางกายภาพหลายอย่างที่เราเห็นในบีเกิลทุกวันนี้เลย
มันเชื่อมโยงกับเรื่องเอ่อที่เคยได้ยินมา Pocket Beagle ด้วยไหมคะ
อ๋อ ใช่เลยครับ ใช่เลย
สมัยพระนางเจ้าอลิซาเบธที่หนึ่งที่ว่าตัวเล็กจิ๋วจนใส่กระเป๋าเสื้อได้
ครับตัวเล็กมากจริง ๆ ขนาดนั้นเลย
แล้วเขาเอาไว้ทำอะไรคะใส่กระเป๋าเนี่ย
โอ้โห เก๋มากเลยค่ะ แสดงว่าเมื่อก่อนนี้มีหลายไซส์หลายแบบมากเลยสิคะ ใช่ครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่า สายพันธุ์นี้มีความหลากหลายมากในอดีต ก่อนที่จะมีการกำหนดมาตรฐานให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วการพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นแบบปัจจุบันนี้เริ่มต้นจริงจังเมื่อไหร่คะ การพัฒนาแบบจริงจังนี้เกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ โดยนักบวชชาวอังกฤษชื่อ Reverend Philip Honeywood ฮันฮันนี่วูดครับ ท่านผู้นี้ให้ความสำคัญมากกับการคัดเลือกสายพันธุ์ คือเรามีทั้งความสามารถในการล่าที่ยอดเยี่ยม แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกที่สม่ำเสมอด้วย อ๋อ คือไม่ใช่แค่หน้าตา แต่ความสามารถก็ต้องได้มาตรฐานด้วย ถูกต้องครับ เป็นการสร้างความแบบว่า ความคงเส้นคงวาให้กับสายพันธุ์ทั้งหน้าตาทั้งสัญชาตญาณเลย และหลังจากนั้นก็เป็นที่นิยมมากขึ้น ใช่ครับ หลังจากนั้นบีเกิลก็ถูกนำไปที่อเมริกา แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆ จนมีการตั้งสโมสรบีเกิลแห่งชาติเลยนะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด
โอ้ มีสโมสรเป็นของตัวเองเลย
ครับผม ซึ่งการคัดเลือกอย่างมีเป้าหมายแบบนี้นี่แหละ ที่ส่งผลโดยตรงต่อบีเกิลที่เราเลี้ยงๆกันอยู่ทุกวันนี้ครับ
ถ้าให้สรุปลักษณะเด่นทางกายภาพที่แบบเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นบีเกิลก็คงเป็น
จมูกครับ ประสาทดมกลิ่นยอดเยี่ยมอันดับแรกเลย
ใช่ค่ะ จมูกดีมากแล้วก็หูยาวๆ ปรกข้างแก้ม
ครับ หูยาวๆนี่ก็มีประโยชน์นะ มันช่วยกวาดกลิ่นเข้าจมูกเวลาเขาก้มดมพื้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วก็ขนสั้นเรียบ มีหลายสีเลยใช่ไหมคะ
ครับ มีทั้งแบบ สาม สีที่เราคุ้นเคยกันดี ดำขาวน้ำตาล แล้วก็มีแบบ สอง สีด้วย เช่น ขาวน้ำตาลหรือขาวดำก็มี
ค่ะ แล้วขนาดตัวล่ะคะ
ขนาดตัวหลักๆ มี สอง ขนาดครับ คือสูงไม่เกิน สิบสาม นิ้ว กับสูงระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า นิ้ว วัดที่ไหล่นะครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้มาเรื่องนิสัยกันบ้างดีกว่า ขึ้นชื่อเรื่องอะไรคะเนี่ยบีเกิล
เรื่องความเป็นมิตรนี่อันดับหนึ่งเลยครับ ร่าเริง ขี้เล่นมาก
ใช่ค่ะ ดูเป็นมิตรกับทุกคนเลย
ๆ เรื่อย ซึ่งบางทีมันก็ทำให้ดูเหมือนดื้อนะ เพราะว่าสมาธิเขาจะจดจ่ออยู่กับกลิ่นที่น่าสนใจมากๆ จนอาจจะไม่ฟังคำสั่งเรา
อ๋อ เพราะจมูกพาไปนี่เอง
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเรื่องเสียงเห่าหอน
ที่เป็นเอกลักษณ์ล่ะคะ ที่เรียกว่า baying อ่าใช่เลยครับ baying baying อันนี้ไม่ใช่แค่เสียงเห่าธรรมดานะครับ
มันต่างกันยังไงคะ
มันเป็นเสียงหอนยาวๆ กังวานๆนะครับ ลองนึกภาพตามนะ เวลาล่าสัตว์ในป่ากระจายกันออกไป เสียงนี้คือสัญญาณบอกตำแหน่ง หรือแจ้งข่าวในฝูง
อ๋อ เหมือนโทรศัพท์หากันในป่า
<laughs> ฮ่าประมาณนั้นเลยครับ เป็นเครื่องมือสื่อสารสำคัญในอดีตของเขา
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องพลังงานด้วยใช่ไหมคะ ได้ยินว่าพลังเยอะมาก
เยอะมากครับ อันนี้สำคัญเลย สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนักล่าที่ไม่เคยเหนื่อยง่าย
แปลว่าต้องออกกำลังกายเยอะมาก
ๆ ถูกต้องครับ ต้องการการออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วไม่ใช่แค่เดินเล่นธรรมดานะครับ
อ้าว แล้วต้องทำอะไรบ้างคะ
ควรจะมีกิจกรรมที่ให้เขาได้ใช้สมอง ได้ใช้จมูกด้วย เช่น การเล่นซ่อนของให้เขาหา หรือพาไปวิ่งในที่ปลอดภัย
เพื่อระบายพลังงานเขาเนาะ
ใช่ครับ ไม่อย่างนั้นพลังงานที่สะสมไว้ อาจจะเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมที่เราไม่ต้องการได้ เช่นทำลายข้าวของ หรือเห่าหอนไม่หยุด
อืม การเข้าใจที่มาเรื่องการล่าสัตว์นี้ช่วยให้เข้าใจพฤติกรรมเขาในบ้านได้เยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องติดกลิ่นเรื่องเห่าเรื่องพลังงาน
ใช่เลยครับ สรุปได้ว่าบีเกิลเนี่ยเขาเดินทางผ่านประวัติศาสตร์มานานมาก จากที่เป็นคู่หูนักล่าฝีมือดี ก็กลายมาเป็นสมาชิกในครอบครัวยุคปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งความสามารถด้านการดมกลิ่นที่โดดเด่น นิสัยที่เป็นมิตร แต่ก็ยังแฝงด้วยสัญชาตญาณนักล่าเดิมๆ บวกกับพลังงานที่ต้องจัดการให้เหมาะสมเนี่ย มันคือทั้งเสน่ห์และก็ความท้าทายในการเลี้ยงดูเขาเลยนะครับ
จริงค่ะ
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญนะ คือในโลกทุกวันนี้ที่บีเกิลส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกใช้งานล่าสัตว์แล้วเนี่ย เราจะเข้าใจและก็ตอบสนองต่อสัญชาตญาณดั้งเดิมที่มันยังฝังลึกอยู่ในตัวเขาได้ยังไง
อืม จะทำยังไงให้เขามีความสุขในสภาพแวดล้อมปัจจุบันของเราเนาะ
ใช่ครับ นั่นคือโจทย์เลย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจให้ไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายไว้อีกแง่มุมหนึ่งนะคะ ลองนึกภาพตามดูว่า โลกที่เรารับรู้ผ่านสายตาเป็นหลัก กับโลกที่บีเกิลรับรู้ผ่านจมูกเป็นหลัก ด้วยความสามารถในการแยกแยะกลิ่นที่แบบ เหนือกว่าเรามากๆมากๆเนี่ย
ครับ
ต่างกันมหาศาลเลย
มันจะทำให้ประสบการณ์ในแต่ละวันของเขา แตกต่างจากมุมมองของเราขนาดไหน
น่าคิดมากค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดของการเจาะลึกเรื่องบีเกิลในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ